คนเฒ่าเขาก็อยากจะลงอ่าง หมายถึงว่าอาบน้ำในอ่างอะไรแบบนี้ แล้วห้องนี้มันเป็นจริงๆมันเป็นสตูดิโอค่ะ แต่ว่ามันสามารถ convert เป็น one bedroom ได้ โดยอาจจะกั้นกั้นตรงเนี้ย ซึ่งเขาก็แบ่งพื้นที่มาแล้วว่าตรงกระเบื้องนี้เป็นส่วนหนึ่ง ไม้นี่ก็จะเป็นส่วนห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในห้องนอนสิ่งที่อยากได้เออเป็นตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอยากได้เลยคืออยากได้กระจกเต็มตัวค่ะ เตียงนอนก็ขอนุ่มๆ แล้วก็เรียบๆโก้ๆโต๊ะทำงานควรอยู่ในห้องนอน คนแถวนี้ก็คือคนทำงานใช่ไหมคะที่มาเช่าอยู่อะไรเงี้ยก็จะมีต้องใช้คอมพิวเตอร์อะไรสักนิดนึง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นห่วงเรื่องหน้าต่างอะค่ะ ก็คงจะต้องมีม่าน ค่ะแล้วก็ปรึกษาว่าโซฟาคงไว้ตรงนี้ หรือไว้ตรงนี้ดี ห้องก็มีอยู่แค่นี้แต่ความต้องการมากเหลือเกิน ยังไงก็ฝากรายการโชว์รูมด้วยนะคะ นี่คือความต้องการทั้งหมดของเดียค่ะ เป็นไงคะพี่ตุ้มเนี่ยห้องที่อันเนี้ยห้องที่เนี่
กำลัง
โอ้น่าอยู่เลย
ยแต่ว่ามัน คือเขาเขาทำพื้นฐานอะไรมาให้หมด
น่าอยู่อีกแล้ว
ครับ
แล้วนะคะ แต่ว่าคือมันเดียอยากทำเป็น
ใช่
one bedroom
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดียไม่รู้จะเริ่มจากอะไรดี
อืม
แล้วก็งบจำกัดด้วย
เดี๋ยวเราเริ่มต้นจาก layout plan กันก่อน
โอเค
ได้เลยไปดูกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
ครับ
อ่าเรามาเริ่มจาก layout plan ก่อน
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้จะจะเป็นตัวกำหนดการใช้สอยของห้องทั้งหมดเลยนะครับบริเวณทางซ้ายมือนะครับก็จะเป็นส่วนเขาเรียก
ครับ
pantry นะครับซึ่งถูกเตรียมไว้แล้วนะครับตรงนี้นาเดียไม่ยากนะ
อืม
ค่ะ
เติมนิดเติมหน่อยไปก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
ถัดมาเนี่ยจะเป็นส่วน dining area นะครับก็คือบริเวณที่เราไว้ทานอาหารจากข้างในปุ๊บก็เป็นห้องนอนอ่า
ค่ะ ค่ะ
งั้นเป็นประตูให้
นะครับ
นะฮะมาที่ชิ้นแรกนะครับผมตั้งใจทำด้วยใจเลยให้พี่นะฮะจะเป็นชั้นวางของนะครับถ้าเกิดเราปิดไว้แต่ถ้าเกิดเราเปิดมานะครับบานแรกครับเปิดออกมานะครับบานสูงของเราเนี่ยจะเป็นที่เก็บไม้กวาดแล้วด้านในนะครับผมก็ใส่เป็นตะขอแขวนจาก
ค่ะสักทีสักที อืม อ๋อเหรอ
Home Decorative Product ไว้ให้นะครับสามารถแขวนทั้งแบบเป็นไม้ม็อบนะครับเป็น
อืม
ดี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 แขวน
ไม้กวาดนะครับหรือว่า
เครื่องดูด
แบบ
แขวนครับ
ฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
หางเขาเรียกอะไรนะคะงวงเครื่องดูดฝุ่น
อ่าใช่
ใช่เพราะว่าของพวกนี้เราไม่ต้องการจะโชว์แล้วก็เก็บไว้นะครับ
นก
ใช่ชอบ
ครับ
แล้วพอปิดปั๊บนะครับอีกฝั่งหนึ่งที่เราโชว์ขวดนั่นนะฮะผม
มาก
ครับ
เอาด้านล่างนะครับตัดออกครึ่งนึงแล้วก็เปิดทำเป็นฝานะครับเอาไว้ใส่รองเท้า
อื
เก๋ๆเวลาตอนเช้ามาก็
ม ครับ
นะพี่เดียชอบ
หยิบรองเท้าเพื่อที่จะใส่ให้มันแมทช์กันนิดนึงแล้วก็
เออ
ครับ
ใส่ไปนะฮะดีมาก
ชอบ
ใช่แล้วมาถึงเรื่องส่วนครัวกันบ้างนะคะครัวเดิมมันยังเก็บไว้อยู่นะคะแต่ว่า
ครับ
อืม
เพิ่มไปก่อนก่อนอื่นก็ขอขอเพิ่มสีดำนะคะจะเป็น
coating ดำ
กระจกใช่ coating สีดำนะคะตู้เย็นค่ะ
อืม
สเปกสีดำอีกโอ้ยพี่
อ่า
ชอบสีดำ
อิตาเลีย
เขาซื้อให้เป็นของขวัญวันเปิด
อืม
จริงเหรอ
บ้าน
และบริเวณเหนือตู้แขวนนะครับเว้นพื้นที่สักประมาณสิบสองเซนหรือสิบห้า
อ่า
ค่ะ
เซนตรงนี้เนี่ยเราอาจจะ drop ไฟขึ้นไปแล้วก็ซ่อนไฟไอ้ตัวหลอดฟลูออเรสเซนต์หลอดผอม
นิดหนึ่ง ครับ
ธรรมดา
นะครับเข้าไปตัวนี้นะประหยัดหลอดไฟด้วย
อุ้ยเลิศเนี่ยอย่างอย่างไอ้ตรงพอเปิดประตูเข้ามาที่บอกเป็น dining เงี้ยค่ะประเด็นคืองบประมาณเหมือนกันอะไรเงี้ยถ้าเป็นลอยตัวมันจะมันเป็นไปได้ไหมคะว่าถูกลงและสวยเหมือนกัน
ครับ อ่า ครับ ถูก คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นไปได้ครับก็คือว่าเราสามารถเลือกลอยตัวด้วยแต่อันนี้ข้อควรระวังก็คือว่ามันควรจะโปร่งๆและเบาๆหน่อย
ค่ะ ใช่คือเป็นคนชอบโซฟานุ่มอะค่ะอยู่แล้วมัน
อ่า อ่า
เดี๋ยวเลือก
สบาย
สบาย
ให้เฟอร์นิเจอร์ดี
สบายอืมอย่างนั้นลองใส่ไปดูไหมเอาตัวนี้เป็นไงครับ
พี่
นี่นะฮะ
เออ
อ้าว
อ่
เอาแบบ
โอเคโอเค
เอา
า
อย่าง
นุ่ม
ใช้ได้นะอ่าโอ
นี้โอเค
ครับ
อุ้ย
อืม
แล้วก็ทำเป็นผนังสูงขึ้นไปนะครับ
เลิศ
ครับ
แต่ว่าจะเป็นผนังโล่งๆเนี่ยมันจะดูแบบไม่ใช่อะถ้าเกิดสมมุติว่าเฟอร์นิเจอร์ต้องการแสงแบบนี้ผมจัดแสงให้เลยนะครับ
จ้ะ
หลังแบบนี้นะฮะผมจะ drop เข้าไปสักนิดนึงนะครับแล้วซ่อนไฟไว้นะครับ
ค่ะ
จริงแล้ว
ด้วย
ใช่
ตอนนี้เนี่ยที่อยาก
อืม
ใช่
จะให้พี่เดียมีมากขึ้นเนี่ยนะคะ ก็คือเป็น
อ่า
coffee table หรือว่าเป็นที่เก็บหนังสืออะไรแบบนี้
อือ
ครับ
รวม
อืมเดีย
อืม
ถึงหมอนต่างๆเนี่ยนะ
ชอบ
ครับ
ครับ
ตอนแรกเนี่ยโซฟาอาจจะเป็นสีเทาเรียบปกติ แต่พี่อาจจะอยาก
อือ
อืม
ได้ลูกเล่นอาจจะเป็นหมอนสีดำหมอน
ครับ
งั้น
ประดับ
อ่
งี้งั้น
หมอน
า
งี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เงาๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวตกแต่งให้
พี่ว่าดังด้านขวามือของโซฟาเนี่ยอาจจะหา lampstand เบาๆนะครับดู
อืม ที่เป็น ใช่ค่ะแล้วแต่
ครับ
เกลี้ยงๆเนี่ยแล้วก็ดูให้มัน space มันดู modern ขึ้นและ
โกโก้หน่อยอะไรอย่าง
ครับ
โก้ขึ้นนะครับ
เงี้ยค่ะ
เอาละครับเรามาเพิ่ม character ให้ห้องนี้มันชัดขึ้นดีกว่านะ
ใช
อืม
ครับผมนี่ค่รับประตูทางเข้าห้องนอนนะครับถ้าเกิดเป็นประตูแบบบานทึบนี่ผมว่ามันทำให้ห้องดูแบบอึดอัดไปนิด
ครับ
มันเล็ก
นึงนะฮะ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นผมจะดีไซน์นะครับเอาเหมือนกับตู้โทรศัพท์ของแบบพวกแถวแถวนิวยอร์กแถวอังกฤษนะครับที่มันแบบ
อืม
อืม
มีบานแล้วเป็นกระจกกระจกกระจกอะพี่ลองดูภาพแบบเนี้ย
อืม
เออเออ
นะ
อ่
สวยสวยค่ะ
นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดสี
า
แต่ไม่เอาสีแดงนะ
แดง
อ่
ไม่เอา
ไม่
า
อ่ะ
ไม่ไม่สีแดงมันหลุดโทน
มันนึกถึงซูเปอร์แมน
อ่า
นะครับผมซูเปอร์แมนแอบมาแปลงร่างที่ห้องพี่ไม่เอานะฮะ
อะไรอย่างเงี้ยไม่เอา
เราว่าคุมโทนหน่อยให้มันเป็นสีแบบขาวเทาๆ
อ่
อะไรอย่างงั
นะ
าใช่
ขาวเทาๆหม่นๆนิด
น
บริเวณวางทีวีนะครับพี่ว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์สำเร็จรูปก็ได้นะครับ
ครับ
อืม
ลักษณะของตู้เตี้ยนะครับเก็บพวกซีดีแผ่นต่างๆไว้
อืม
ง่ายๆนะคะไม่กี่บาท
ด้านล่างนะครับการทำให้เตี้ยเนี่ยทำให้ห้องดูกว้างโล่งด้วยนะครับด้านบนเพิ่มชั้นเข้าไปหน่อยหนึ่ง
อืม อืม
ใช่แล้วเป็นชั้นวาง
ไว้เผื่อคนมาเช่าเนี่ยอาจจะมีหนังสือหนังสือมีที่เก็บของใช่
หนังสือมันต้องมีนะซีดีอะไรของ
ครับ
ถูกต้องนะครับส่วนข้างหลังก็เป็นบอร์ดนะครับแล้ว
เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็แขวน แอล ซี ดี ที วีไปนะครับ
อืม
ใช่แล้ว
ตรงนี้ก็จะทำให้ฟังก์ชันเนี่ยมันดูง่ายแล้วก็สบายด้วยนะครับ
ครับ เอาละครับตอนนี้ผมจะเข้าไปที่ห้องนอนของพี่นาเดียแล้วนะ
จ้ะ
อืมทำเป็นลุ้นขนาดนั้น
เปิด นะครับโอ้โหนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะดีไซน์ให้นะครับก็คือ
ตื่นเต้นนะสิ
อ่า
ขอดึงเอาดีไซน์ของประตูทางเข้านะครับมาไว้
อืม
ครับ
ที่นี่ครับอ่าเป็นที่เก็บเสื้อผ้านะครับเป็นตู้
ตู้เสื้อผ้าอุ้ย
ครับ
เสื้อผ้า
ฉลาด
อืม
มาถึงมุมนี้บ้างมุมสาวฉลาดของเรานะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
โต๊ะเขียนหนังสือนิดนึงตรงผนังนะคะเวลาเราเขียนหนังสือเราก็จะอยากมองอะไรสบายๆ
อืม
อืม
เราก็
ครับ
อืม
ทำเป็นแบบ color code ขาวขุ่นนิดนึงเป็น
อืม
อืม
สีที่แบบพี่เดียต้องชอบแน่เลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะทำชั้นนะคะเป็นชั้นวางของต่างๆนะคะแล้วก็ข้างบนเราก็จะซ่อนไฟไว้ด้วยเวลาเขียน
ครับ ครับ อืม
อืม
มันสำคัญไม่อยากให้ไฟมันเยอะเกินไป
นะครับสุดท้ายนะครับสองฟังก์ชันอย่างเงี้ยอย่าลืมใส่เก้าอี้ไว้ด้วยเผื่อนั่งทำงานได้นั่งแต่งตัวได้นะครับ
อืม ครับ
สุดท้ายค่ะค่ะตรงตรงหัวนอนอย่างเงี้ยค่ะคือมันทำอะไรที่มันเป็นแบบ
ครับ อืม
ใช้งานได้จริง
เราติดกระจกเต็มตัวเลย
อืม
เอออันนี้
เพราะว่า
อืม
เดียชอบมาก
อืม
ผู้หญิงทุกคนต้องชอบอยู่แล้วเพราะมันใกล้ตู้
เออ work
ครับ
เสื้อผ้าด้วย
ด้วยถูก
เพราะถ้าสังเกตให้ดีห้องนี้ทางซ้ายมือของหัวนอนเนี่ยมัน
ครับ
มันกระจกอยู่แล้ว
เป็นกระจกเหมือนกันนะ มันก็จะทำให้กระจกจริงกับกระจกที่เป็นกระจกเงาเนี่ยมันทำให้มิติของหัวเตียงเนี่ยมันดูลึกด้วย
ครับ อื
นะครับบริเวณหัวนอนเนี่ยนะครับน่าจะต้องตกแต่งนิดนึงนะครับ
ม
อืม
ตรงนี้เนี่ยจะสร้างก็เรียก character ของห้องให้ได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับมีช่องตรงนี้เนี่ยคือเพิ่มการตกแต่งมาแล้วก็ใส่ไฟไว้ด้วย
ครับ อืม
เผื่อเป็นไฟอ่านหนังสือตอนคืนได้นะ
อืม
ครับ
ครับจะได้ไม่รบกวนคนนอนข้างๆนะครับ
อืม
นอนคนเดียวห้องเล็กขนาดนี้
ส่วนเตียงเนี่ยพี่แนะนำว่าใช้สปริงบ็อกดันเข้าไปเลยตรง
ครับ
ค่ะ
นี้ก็ได้ character ของห้องดีพออยู่แล้วนะครับ
เอาละครับเห็นแบบนี้น่าจะแบบว่าดีใจขึ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไปดูดีกว่านะครับห้องรวมๆเป็นไงครับไปดู
โอ้ดีใจ ค่ะ
อ่า
ครับถ้าเกิดผมชอบนี่พี่นาเดียจะมาหาผมทุกวันนะ มาที่ทิปแรกนะครับบริเวณตู้ที่เอาไว้เก็บพวกไม้กงไม้กวาดนะครับแล้วก็ซ่อนของรองทงรองเท้าไว้ด้วยนะครับก็จะมีอุปกรณ์แขวนนะครับเป็น
อืม
อุปกรณ์แขวนจาก Home Decorative Product นะครับเอาไว้แขวนของได้เยอะแยะมากมายเลยอันเดียวคุ้มเลยนะครับ
ตรงนี้สะดวกมากพี่ว่าดีเลย
Work ค่ะ
ใช่
ทิปต่อมานะคะจะเพิ่มความโปร่งและความมีมิติให้กับห้องเนี่ยนะคะ
ครับ อืม
อืม
ขอติดกระจกค่ะเป็นกระจกสีชานะ
เออ work
ครับ
ช่วยให้ห้องดูหรูด้วยนะ
work เออเนาะด
ใช่
นะฮะสี
ี
ไอการที่เราติดเฉพาะด้านบนเนี่ยพี่ว่าดีมากเลยเพราะว่า
ชานี่ดูแล้วไม่เบื่อ ครับ
ใช่ค่ะ
บางทีเนี่ยเราเห็นหน้าตัวเองเรารู้ว่าไอ้นี่กระจก
เออ
เอาละครับพี่เดียครับรู้สึกไงบ้างครับกับห้องที่เสร็จแล้ว
ครับ ดีใจมากเลยขอบคุณมากนะคะคุณรายการโชว์รูมด้วยสวย
ครับ ขอบคุณครับที่
เพราะว่าไม่มีปัญญาทำเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออใช่ครับ
ดีใจมากแบบเจอรายการนี้นี่แบบสวรรค์โปรดมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับครับ
เออดีใจด้วย
สวยค่ะ
ดีใจด้วยที่ชอบ
เสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาอัปเดตพี่ตุ้มนะคะเพราะ
อะไร
ครับ
ว่าต้องไปเป็นแขกประจำอยู่แล้ว
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ เดี๋ยวเอามาให้ดูประมาณ
ครับ
เอาให้ดู
นั้นนะคะ
ครับ
แต่ส่วนทริปนี้นะคะต้องถูกใจสาวๆแน่นอนเลยค่ะโดยเฉพาะคนที่ชอบทำความสะอาดนะคะ
ครับ
ครับ
วุ้นมีอุปกรณ์จัดเก็บเครื่องมือทำความสะอาดมาฝากกันนะคะอุปกรณ์ตัวนี้มีชื่อว่าเพกาจาก Home Decorative Product ค่ะ
ไปชมกันครับ
หลายครั้งที่วุ้นพูดถึงอุปกรณ์ fitting ต่างๆที่จะมาช่วยเสริมให้บ้านของคุณสวยงามและมีลูกเล่นในการใช้สอยเพิ่มขึ้นแต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรมองข้ามค่ะนั่นก็คือความสวยงามและความเป็นระเบียบของการจัดเก็บอุปกรณ์ที่จะมาใช้ทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์ต่างๆค่ะ Home Decorative Products ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของอุปกรณ์สำหรับการจัดเก็บเครื่องมือทำความสะอาดเพื่อเป็นการช่วยให้ที่อยู่อาศัยของคุณมีความเป็นระเบียบสวยงามและเพิ่มความสะดวกสบายเมื่อต้องการหยิบใช้และจัดเก็บค่ะ ชุดอุปกรณ์สำหรับการจัดเก็บเครื่องมือทำความสะอาดจากเพก้าประกอบด้วยตะขอแขวนสำหรับการจัดเก็บอุปกรณ์ที่ใช้ในการปัดกวาดเช่นไม้กวาดไม้ขนไก่ไม้ถูพื้นรวมไปถึง